จินถูกจับตามองความสัมพันธ์เก๋สวีทกลางงานอีเวนต์ค่ะ ตอกย้ำความสัมพันธ์จินจรินกับเก๋ณัฐนินมีภาพหลุดสวีทกลางงานอีเวนต์ถูกจับตามองความสัมพันธ์ยิ่งกว่าเดิมไปอีก หลังก่อนหน้านี้ชาวเน็ตเพิ่งจะเพ่งเล็งจินจรินอดีตสามีของหนิงปณิตา บอกรักแถมส่งหัวใจให้กับเก๋ผ่านทาง ไอ จี ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ อีเวนต์ตลาดยิ่งเจริญมีคนตาดีแชะภาพช็อตสวีทจินจรินกับอดีตดาราสาวเก๋ณัฐนินมาอีกด้วยค่ะ จะใช้คู่รักคู่ใหม่หรือไม่ก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่ก็แล้วกันค่ะ